ผมกินกันนะครับผมวันนี้ก็ โอ้ยเหี้ยบ่อยมันเจ็บคอสัตว์โอเคนะครับผมโย่ผมกินนะก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องกินรีวิวเกมทีวีนะครับผมช่องเกมที่ cast เกมหรือรีวิวเกมได้จาก นั่นแหละได้กากที่สุดในจักรวาลนะครับผม โอเคมา ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะครับผมโหลดเกม NDS นะครับอะไรละโหลดเกม NDS นะครับผมก็ นะ สิ่งที่คุณต้องมีนะครับผมคือ Chrome นะครับผมChrome นะผมจะสอนแบบรีบผมจะสอนแบบเร็วนะแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับผม Chrome นะ Chrome ต่อไปก็ ADM นะครับผม ADM ไอ้สองแอปนี้นะครับผม แล้วก็แอปนะครับผม NDRASTC นะครับผม เป็นแอปที่ไว้เล่น NDS นะครับผมซื้อเนี่ยในราคาเกือบ200 บาทนะครับผมใน Play Store นะเดี๋ยวจะทิ้งเว็บไว้ด้านล่างนะครับผม ส่วนใครที่ขี้เกียจซื้อหรือ แบบไม่มีตังค์เนี่ยก็ไปดูตาม YouTube นะมีคนโหลดมีคนสอนโหลดกันเยอะแยะเนี่ยไอ้ NDS เนี่ยฮะ ก็ไปดูตาม YouTube นะ ก็มา ก่อนอื่นเนี่ยไปที่กดที่ Chrome นะครับผม ทิ้งกดที่ Chrome แล้วเนี่ยก็จะ ผมเข้าเว็บไปแล้วให้แหละฮะซึ่งเว็บที่ผมจะดาวน์โหลดเนี่ยคือเว็บนี้นะครับผม เป็นเว็บ soi13 นะครับผม .com นะฮะซึ่งเป็นเว็บเนี่ยโหลด NDS เนี่ยที่ง่ายที่สุดที่ผมเจอแล้วนะง่ายที่สุดแล้วนะฮะ ก็เนี้ยวิธีการ search นะครับผมหาเกมเนี่ยก็ไปที่ตรงนี้นะครับผม ลงมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะเจอตัวเนี่ยฮะมี1 2 3 4 5 6 7ถึง60นะครับผมก็ซูมนะ นี่ครับผม search เกมนะก็มา search ตัวนี้เลยว่าอยากเล่นเกมอะไรนะครับผม ก็จะเจอนะครับผมนะฮะก็จะเจอนะ search ชื่อ search แบบ search คำลงไปนะผมชื่อเกมเนี่ยก็กดติ๊กกด search ไปมันก็จะเจอนะครับผม โอเคนะครับผมซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมจะมาโหลดนี่ครับผม นี่ฮะ Mario Kart นะครับผมDS นะฮะก็กดดาวน์โหลดนะครับผม เมื่อกดดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยก็เลือกนะครับผม DAM เนี่ยฮะ ADM เนี่ย ADM นะฮะ เมื่อกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไฟล์เด้งขึ้นมานะครับผม แล้วกดดาวน์โหลดไปนะซึ่งผมดาวน์โหลดแล้วผมก็จะไม่ดาวน์โหลดให้นะมันเสียเวลานะครับผมกดดาวน์โหลดไปเลย ซึ่งเอาออกได้ไหมไม่เอาออกไม่ได้นะครับผมช่างหัวมันนะ เดี๋ยวนะขอเข้าไปปิดมันก่อนนะซึ่งแอปเนี่ยถ้าเกิดคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย นี่ฮะผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะด้านล่างสุดเห็นไหม ด้านล่างสุดเห็นไหม นะฮะ ก็วิธีการปิดนะฮะเพราะแอปเนี่ยมันจะไม่ปิดที่ตัวเองนะถ้าเกิดคุณเปิดมันไปเนี่ยมันก็จะเปิดแบบเปิดกินแรมเราไปตลอดนะครับผม มาที่แอปนะผมแล้วก็กดตรงนี้ครับผมแป๊บนึงนะเดี๋ยววาดให้ ตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้นะฮะตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยว เนี่ยตรงนี้นะครับผม ก็กดปิดไปนะครับผม มันก็จะปิดนะฮะมันก็จะไม่กินแรมนะครับผม แล้วไปที่ไฟล์ข้อมูลที่เราดาวน์โหลดเกมไว้นะฮะ ซึ่งเนี่ยผมเก็บไว้ที่ นะครับผมก็ช่างหัวมันนะ ก็ผมโหลดไว้ที่นี่ครับผม นี่ฮะผมโหลดไว้แล้วนะครับผมมันเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเก็บไฟล์ไว้หลังคลิปนะครับผม สอนเลยดีกว่านะ เนี่ยไปที่ตัวแอปนะครับผม ADM นะ เมื่อกดไปที่ ADM แล้วเนี่ยก็กดไปที่แหล่งเก็บไฟล์นะครับผม เลือกเลยว่าคุณอยากจะเอาไฟล์ไว้ที่ไหนนะฮะ SD card ก็ได้นะครับผม เช่นผมจะเอามันไปไว้ที่ SD card นะครับผมแล้วก็ไว้ที่เกมนะก็เลือกนะครับผม นี่มันก็จะเปลี่ยนให้แล้วนะฮะ แค่นี้แหละฮะก็ง่ายๆนะครับผม แล้วก็ นะขอไปที่ อ๋อ ES File Explorer ต้องใช้เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวจะทิ้ง3เว็บเนี่ยไอ้3แอปเนี่ยไว้ให้ด้านล่างนะครับผม Chrome D A M ADM ADM นะครับผมแล้วก็ ES File Explorer นะ3แอปนี้นะครับผมในการดาวน์โหลดและแตกไฟล์นะฮะ ส่วนไอแอป DS เนี่ยก็ไปซื้อเอานะใน Play Store หรือว่าไม่ก็ไปโหลดเถื่อนตาม YouTube ก็ได้นะครับผมมีคนสอนอยู่เยอะแยะนะ โอเคนะครับผม กดไปที่นี้แล้วก็กดไปที่แตกไฟล์นะครับผม แตกไปเลย แล้วก็รอนะครับผม บางคนสงสัยว่าทำไมพี่ต้องแตกนะครับผมที่จริงคุณไม่ต้องแตกก็ได้นะถ้าเกิดความจำเครื่องคุณเยอะนะฮะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่แตกเนี่ยใน FDS เนี่ยมันก็จะแตกให้คุณนะครับผม แตกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ไฟล์เกมนะไฟล์เกมมันก็จะไปเก็บใน DS ของมันอ่ะ มันก็ จะรกนะฮะสรุปคือคุณมีทั้งตัวเกมที่คุณโหลดมากับตัวเกมที่มันแตกไฟล์มาให้นะครับผมมันเสียแบบไงดี มันเปลืองความจำเครื่องอะถ้าเกิดคุณไม่แตกเองเนี่ยมันก็จะเก็บความจำไว้2เท่านะฮะ โอเคนะ ผมแนะนำว่าให้แตกดีกว่านะฮะ ถ้าเกิดคุณไม่แตกเนี่ยมันก็จะแบบคันเนื้อคันตัวนะฮะมันใช่ปะวะ อ่าฮะ แล้วก็ไปที่ DS นะครับผม DS นะ DRASTC นะครับผม แล้วก็ไปที่ตัวเกมนะครับผมนี่ Mario Kart ซึ่งคุณแตกไฟล์แล้วก็กดไปนะครับผม Start Game ซึ่งไม่รู้ว่าตัวเกมจะดังไปหรือเปล่านะฮะ มันก็จะได้นะครับผม นี่ฮะ ผมเล่นให้สักแมตช์แล้วกันนะ เพลินเนี้ย Battle Car Mario ครับผม เย่ เลือกด่านนะ เอาด่านอะไรดี เอาด่านนี้แล้วกันนะ ด่านคลาสสิกนะครับผม อ๋อ ฝึกเหรอ ไปเลย นี่ฮะ ลื่นไหลนะครับผม ไม่กระตุกเลยนะ อ๋อ ใครที่อยากให้ผมรีวิวเกมนี้ก็บอกกันมาได้นะฮะ โอ้ ปั๊บ นะ สวยงามนะ นี่ฮะ เล่นได้นะครับผม สวยงาม ซึ่ง IDS เนี่ยนะ ของแท้เนี่ยจะเล่นได้ลื่นมากนะครับผม ผมเคยโหลดของเถื่อนมาแล้วนะ มันกระตุกนะ ผมแนะนำว่า ให้เล่นของแท้ดีกว่านะฮะ แบบอีกอย่างคือสนับสนุนคนทำ DS ด้วยนะฮะ เขาจะได้มีเงินเนี่ยไปพัฒนาให้เกมมัน smooth ขึ้นนะฮะ เอ้ย เล่นเกมได้ smooth ขึ้นนะ นี่ก็ถือว่าลื่นแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันลื่นได้กว่านี้อีกนิดนึงก็ยังดีนะฮะ เนี่ย ลื่นมากเลย ใช้ได้นะ ไม่กระตุกเลย เดี๋ยวนะ ขอ drift แบบเด็ดอีเชียวดีนะ นักซิ่ง drift สายฟ้านะครับผม อุ๊บ สวยงาม drift ได้แบบขั้นโปร เขาเรียกว่าสวรรค์ส่งมาเกิดให้ drift รอบสุดท้ายนะครับผม ขอ drift อีกรอบนะฮะ อ่าฮะ กฎของการแข่งนะฮะ วิธีการแข่งรถให้ไวนะ คือพยายามชิดขอบให้มากที่สุดนะครับผม ชิดขอบเวลาโค้งนะฮะ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับผม มันเป็นความเชื่อนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับผม วิธีการ drift นี่คือกดตัว R นะ เผื่อมีคนถามนะครับผม โห drift แบบ drift แบบอิเชียวดีนะฮะ แบบทาคุมิต้องกราบตีนนะฮะ เยส โอเคนะครับผมก็แค่นี้แหละนะ วิธีการดาวน์โหลดเกม NDS นะฮะ ก็ง่ายๆใช่ไหม โอเคครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยล่ะ บายครับผม
ขอบคุณมากที่ยังติดตามกันมานะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะ บายจ้า
Amazing.